สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอ
พาเที่ยว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อืมก
พี่อิทครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาวิ่งรันแห่งความรักครับ
อ๋อ ที่ไหนครับ
ที่บึงพระราม
โอเคครับ ตอนนี้คนกำลังทยอยทยอยมาแล้วใช่ไหมครับทยอยมาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อีกไม่นานคงได้วิ่ง ฟิตซ้อมมาเต็มที่ครับอย่าเพิ่งตื่น
จ้า มาเลยลูกมาแล้ว
เด็กๆคนไหนมาคิดอะไรบ้างครับชูไม้ชูมือมาหน่อยแล้ว
อยากอยากเห็นคนที่แบบน้องที่วิ่งคนเดียวอะค่ะโดยที่ผู้ปกครองไม่วิ่งด้วย
มีมีใครแบบฉายเดี่ยวไหมแบบโอ๊ย
มีไหมมีฉายเดี่ยวไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าพวกเรากลับหลังหันไปไปหาคุณพ่อคุณแม่เร็ว
ได้พ่อแม่ดู
ต่อหน้าคุณพ่อเด็กๆก็เต้นดีคุณแม่คุณพ่อก็เต้นดีนะ มีคุณพ่อคุณแม่
ลูกหมุนเข่า
เอาหมุนเข่ารอก่อนหมุนเข่า
รอไป วู้ วู้ วู้
หรือปิดกับ
ลูก
กับหัวมีไหม
ใครยังไม่ติดบิดไหมลูก
ติดให้แน่นนะครับ วิทยาเมืองเก่าของเราใจต่อใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง ตอนนี้ดู สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะ โอเคนะ เรียบร้อยนะคะถ่ายภาพนะคะ
ได้คือสบายๆเลย เพราะว่าจะได้ไม่เหยียบเท้ากันเวลาออกสตาร์ทด้วย
เรา สำหรับ Kids Run นะคะเราจะวิ่งกันแบบสนุกสนาน
อ่ะฮะ
ไม่แข่งขันนะคะย้ำว่าน้องๆไม่ต้องกลัวว่าจะใครที่หนึ่งที่สอง
ไม่มีสี
และสี่
่
สาม
สามสองหนึ่ง
สอง หนึ่ง
go เฮ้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 
ไปแล้วค่ะไปแล้
คิดรันคิดรันสู้ๆนะครับ
วไปแล้ว Kids Run
Ready go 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 go
ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่เราน่ารักมากนะครับ ดีแล้วก็ได้ ซื้อนะครับเข้าเส้นชัยมาก่อนนะ
รับเหรียญรับเหรียญเลย มารับเหรียญเลยลูก
ถ่ายรูปได้เลยครับมาเลย
มาเลยลูกมาเลยหมายถึงว่า
ไม่เคยมีใครถ่ายรูปกับพี่สองคน
หมายถึงว่าพี่ออกไปหนูถ่ายกระฉากค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ถ่ายด้วยหวีอีกนิดนึงตัวเท่าพี่แล้วนะคะ
อ๋อถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน หนึ่งสองสามด้านซ้ายก่อน
สอง
สองเดินไปด้านในจะเห็นเต็นท์สีขาวนะครับให้เดินไปที่เต็นท์ใกล้ๆเต็นท์มาม่า
ใช่
จะมี box set ให้น้องๆเป็นไก่ทอดนะครับ
ไปรับเลยนะคะคนละหนึ่งเซตนะจ๊ะ
ใช่แล้ว แล้วมีข้าวด้วยไก่ทอดอาจจะไม่อิ่มเติมข้าวอีกอร่อยมาก
เบิ้ลเบิ้ลเลย
เออ แล้ววันนี้เด็กๆนะครับมากับพ่อแล้วก็อยู่เชียร์พ่อแม่คุณแม่วิ่งต่อเลยใช่ไหมครับวันนี้
เสื้อเหลืองขนาดนี้
ห้ากิโล
ดิฉันเชื่อเลย ยี่สิบเอ็ดเค
นี้นะครับที่ให้เกิดความยิ่งใหญ่ครับกับรันแห่งความรักอยุธยา
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เค ครับต้องขอขอบพระคุณกลุ่มบริษัท King Power
ที่สำคัญยังไม่พอนะคะมีข่าวสารนะคะบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ขอขอบคุณน้ำดื่มช้างครับ
บริษัทเอสไวจำกัดและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็นะคะจากสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาค่ะ
และขอบคุณครับสถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาครับ
เอาล่ะช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะตามหา
เอาอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเลยสวัสดีครับ
มาเลยค่ะ
ตัวอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ลงไปอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
เออจะถ่ายคนหรือถ่ายมาสคอตครับ ถ่ายคนเนาะแต่คนส่งมาสคอตหนึ่งสองสามเย้
ไม่พูดออกไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณเต๋อ โอวาเดียว